ค่ะ
จากเรื่องยุ่งค่ะเดี๋ยวเราไปเล่เรื่องผึ้งกันมั่งพี่ออมผึ้งหลวงที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ผึ้งค่ะ อืม
ก็หือห้านะคะผึ้งหลวงทำรังขนาดใหญ่บริเวณหน้าจั่วช่อฟ้าอุโบสถวัดดังอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะแต่ว่าไม่เคยต้อยหรือว่าทำร้ายใครค่ะอยู่ปลอดภัยทั้งพระเณรและก็ชาวบ้านยาวนานว่า10 ปีเลยค่ะ
อืมค่ะ
เรื่องนี้ค่ะที่วัดห้วยตามิ่งหมู่6ตำบลปากมากอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมีผึ้งหลวงมาทำรังบริเวณใต้จั่วช่อฟ้าอุโบสถประมาณ9ถึง10 รังเลยนะคะประมาณ10 ปีมาแล้วแต่ว่าไม่เคยทำร้ายหรือว่าไปต่อยใครโดยทางพระสงฆ์สามเณรชาวบ้านในละแวกวัดเนี่ยค่ะก็ตั้งศรัทธาไม่คิดว่าจะเอาผึ้งหรือว่านำผึ้งหรือหลายผึ้งออกไปแต่อย่างใดนะ
อืม ก็คือไม่ได้หยิบโอ้นั่นยุบยิบยุบยิบไปหมดเลยค่ะ
อ่า ใช่ค่ะอืม
รังผึ้งหลวงนี้ที่เราเห็นมีขนาดใหญ่แล้วก็แหลกแตกต่างกันไปค่ะแล้วก็จะผลัดเปลี่ยนกันมาทำรังพันนี้ทุกปีและตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงเมษายนหรือว่าช่วงเดือน5ก็จะพบผึ้งหลวงมาค่ะแต่ละปีก็จะมาทำรังครั้งละมากหรือน้อยไม่เท่ากันค่ะแต่ว่าปีนี้เนี่ยเห็นว่ามีผึ้งหลวงมาทำรังด้านหน้าวัด9รัง
ค่ะ อืม อืม
ด้านล่างอีก1รังเป็น10นะ ก็คือมีน้ำผึ้งจำนวนมากนะคะแต่ว่าเมื่อที่น้องริบบิ้นบอกค่ะว่าไม่มีใครที่ว่าคิดจะเอาน้ำผึ้งหรือว่าจะตีผึ้งนี่แหละทำให้ผึ้งหลวงถูกรังเนี่ยไม่มีท่าทีดุร้ายและก็ไม่เคยทำอันตรายไม่เคยไปต้อยไปใช้ใครแม้แต่ครั้งเดียวค่ะชาวบ้านก็เชื่อว่าที่ผึ้งหลวงมาทำรังอยู่ที่วัดแห่งนี้เพราะว่ามีความสงบนะคะสงบสุขร่มเย็นและก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ถึงแม้ว่าจะมีงานประเพณีมีงานบุญทอดกฐินเสียงดนตรีดังพันปรือนะคะอาจจะเป็นการส่งเสียงรบกวนผึ้งหลวงอยู่มั่งและแต่ว่าผึ้งหลวงไม่เคยต้อยหรือว่าทำร้ายใครค่ะเขาก็บินยุงเยี่ยมๆในรังพนันแหละ
อืม ค่ะ อืม อ่า อ่า ใช่ค่ะทางด้านพระมหาจรัญดุษฎีเจ้าอาวาสวัดห้วยตามิ่งท่านก็เล่าให้ฟังว่าวัดห้วยตามิ่งแห่งเนี้ยเป็นวัดเก่าแก่มานานนะชาวบ้านก็มีความศรัทธามาทำบุญไม่ขาดสายเลยแล้วก็ช่วงประมาณเดือน5เมื่อที่พี่หญิงออมบอกเนี่ยเวลาชาวบ้านมาทำบุญทอดทิ้นหรือว่ามาทำกิจกรรมต่างๆในวัดแล้วก็จะมีดนตรีเนี่ยมาเล่นมาส่งเสียงดังผึ้งหลวงเองก็ไม่เคยทำร้ายชาวบ้านหรือว่าไปใช่ไปต่อยใครเนี่ยชาวบ้านบางคนค่ะเวลาเข้ามาในวัดเห็นรังผึ้งหลวงก็ยกมือไหว้ทุกครั้งค่ะเชื่อว่ารังผึ้งหลวงที่ผลัดเปลี่ยนกันมาทำรังอยู่เรื่อยๆเนี่ยจะนำพาสิ่งดีๆให้กับชาวบ้านในพื้นที่นั่นเองค่ะอ่ะด้านหน้าเก้ารังด้านล่างนึ่งนะ
ค่ะ อ่า นั่นแหละค่ะนี่เราเห็นถึงก็เราก็คลาดเหมือนกันนะผึ้งหลวงอันตรายนะความจริงถ้าต้อยนี่ตายได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าที่นี่เห็นว่าเขาก็ไม่เคยทำอันตรายใค่ร
อ่า ใช ค่ะ
อาจจะเยอะๆช่วงนี้น้ำผึ้งเดือน5ใช่ไหมล่ะ <laughs> นะคะ